ไปกันต่อกันที่การจัดงานฮาวปลึงกระเบยนะคะ ถือว่าเป็นประเพณีสู่ขวัญควายนะคะ เพื่อที่จะระลึกถึงคุณประโยชน์แล้วก็เป็นสิริมงคล สร้างขวัญกำลังใจก่อนเริ่มฤดูกาลทำงานค่ะ ที่บ้านปันรัวหมู่ 5 ตำบลตาเบา อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นายประภัสร์มาลาการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดงานฮาวปลึงกระเบย ประเพณีสู่ขวัญควายประจำปี 2562 ที่ปฏิบัติแล้วก็สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ โดยก่อนพิธีเปิดงานนะคะได้ให้ประธานแล้วก็คณะนั่งเกวียนเทียมกระบือ แห่ขบวนนะคะจากปากทางเข้าหมู่บ้านมาสู่สถานที่การจัดงานก่อนประกอบพิธีสู่ขวัญกระบือ เส้นไหว้ผีปู่ตา ผีตายาย ด้วยอาหารคาวหวาน เหล้า น้ำดื่ม ผลไม้ ข้าวสุกข้าวสวย โดยมีหมอพราหมณ์แล้วก็ผู้อาวุโสร่วมพิธีการเรียกขวัญกระบือ พร้อมทั้งเลี้ยงอาหารแก่กระบือด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะ ภายในงานก็ยังมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการเลี้ยงกระบือ แล้วก็สินค้าโอท็อปของชาวบ้านปันรัว พร้อมกับมีการประกวดควายสวยงามนะคะ ทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย ควายแฟนซี การแข่งขันตำข้าวซ้อมมือ แล้วก็การแข่งขันไถนาด้วยควายกันอย่างคึกคัก แล้วก็สนุกสนาน ทั้งเป็นคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะสำหรับงานประเพณีสู่ขวัญควายหรือว่าฮาวปลึงกระเบยนั้นนะคะ เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร โดยเฉพาะการทำไร่ทำนาตลอดจนการเลี้ยงควาย อย่างหมู่บ้านปันรัวหมู่ 5 ตำบลตาเบา อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ เมื่อเริ่มย่างเข้าเดือน 6 หรือว่าวันขึ้น1ค่ำเดือน 6 ชาวบ้านนะคะก็จะมารวมตัวกันที่หมู่บ้านอนุรักษ์พันธุ์กระบือไทย เพื่อเริ่มทำพิธีเส้นเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อขอพรแล้วก็ความเป็นสิริมงคลในการเริ่มฤดูกาลเพาะปลูก รวมถึงการทำพิธีฮาวปลึงกระเบยหรือว่า พิธีสู่ขวัญควายนั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องที่ใช้เส้นไหว้นะคะ จะเป็นเครื่องคาวหวานทั่วไปที่ชาวบ้านจัดหามาเองค่ะ จากนั้นนะคะร่วมกันเส้นศาลปู่ตาเพื่อบอกกล่าวแล้วก็นำมารวมกันที่ศาลากลางหมู่บ้านเพื่อทำพิธีเส้นไหว้สำหรับบ้านปันรัวนั้นนะคะเป็นหมู่บ้านที่มีกระบือจำนวนมาก และในปี 2543 ก็มีกระบืออยู่ถึง 600 ตัว และได้รับรางวัลหมู่บ้านอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาควายแห่งชาติระดับประเทศการทำนาของชาวบ้านที่ผ่านมานะคะ ก็จะใช้แรงงานควายเป็นหลักนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ การใช้ควายทำนาจะน้อยลงแต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงอนุรักษ์กระบือเอาไว้อยู่เกือบถึง 300 ตัว ที่สำคัญนะคะยังคงประเพณีฮาวปลึงกระเบย หรือว่ากระใบไว้อย่างเหนียวแน่นตลอดมาค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ